ค่ะสำหรับร้าน Larastyle ของเรานะคะ จะเป็นร้านที่ให้เช่าเสื้อกันหนาวแฟชั่นนะคะ เสื้อกันหนาวแบรนด์ อย่างเช่นชั้นหนึ่งของเราค่ะ จะเป็นชั้นที่ใส่แบบเบาบาง อากาศที่ยังไม่ติดลบค่ะ ก็จะมีตั้งแต่รองเท้าบูทหรือรองเท้าที่ใส่กันหิมะค่ะแว่นตา ถุงมือ accessory ต่างๆ แล้วก็ส่วนที่เป็นชั้นสองค่ะ จะเป็นชั้นที่มีอากาศติดลบค่ะ แล้วก็ส่วนชั้นสามค่ะ ชั้นของเสื้อผ้าเด็กค่ะ จะมีหลากหลายสไตล์รูปแบบให้เลือกเลยค่ะ จะเห็นว่าโซนนี้ค่ะของเราจะเป็นเสื้อโค้ทนะคะ ที่มีหลากหลายสีให้เลือกเลย ตั้งแต่เสื้อด้านในกระโปรงรองเท้าค่ะ ให้เข้ากับเซ็ตค่ะส่วนชั้นสองนะคะ จะเป็นเสื้อผ้าที่อุณหภูมิค่อนข้างติดลบค่ะ ของเราก็จะมีพวกเสื้อแบรนด์ต่างๆนะคะ ให้ลูกค้าเลือกค่ะ ใส่แล้วรับประกันความอุ่นก็คือเป็นเซ็ตพวกนี้ได้เลยค่ะ ค่ะส่วนของเด็กนะคะ เสื้อแบบนี้ค่ะก็คือใส่ได้ทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงเลยนะคะ เราจะมีไซส์ตั้งแต่ เก้าสิบ เซนไปจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนค่ะ อย่างเช่นยกตัวอย่างชุดนี้นะคะ จะมีทั้งเสื้อด้านในกระโปรง เป็นเซตนะคะ เสื้อกั๊กมีกระเป๋าเล็กๆ ให้เป็นเซตแบบนี้เลยนะคะ ค่ะยังไงก็ฝากร้าน Larastyle ด้วยนะคะ แล้วก็ location ร้านของเราค่ะอยู่ไม่ไกลเลยค่ะ อยู่ตรงดอนเมืองนะคะ อยู่ที่หมู่บ้าน Nue Connect นะคะ ถ้ามาไม่ถูกยังไงค่ะ สามารถ search Google นะคะ ที่ร้าน Larastyle ได้เลย เช่าเหมาแบบ เจ็ด วันราคาไม่แพงเลยค่ะ เริ่มต้นเพียงแค่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ